มีทั้งหมดสี่เตียงนะครับ ผมอยู่หมายเลขหนึ่งครับ อยู่ข้างบน แล้วก็หนุ่มแอฟริกันอยู่หมายเลขสองนะครับ อยู่ล่าง แล้วก็เตียงเกิดเหตุอยู่หมายเลขสามนะฮะ แล้วก็มีเตียงล่าง เป็นหนุ่มฝรั่งนะครับ คนนี้เป็นฝรั่งผมทองนะฮะ เขาน่าจะได้ยินชัดกว่าผมนะข้างล่าง ได้ยิน ได้ยินเสียงไอเสียงโยกนะฮะ แต่ผมเห็นสองตานะครับ พร้อมเสียงนะฮะ ไม่รู้ว่าเขานอนหลับไหมนะเมื่อคืน เช้ามาก็ อ่า แต่งตัวแล้วก็เช็คเอาท์ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้นะครับ เหลือสามคน รอคนนี้นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะว่ามันเป็นห้องรวมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โฮสเทลที่พนมเปญนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์สุดสยิวเหมือนเดิมนะครับ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนมาถึงวันแรกผมก็เจอเลยนะครับ เมื่อคืนผมก็นอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ หลังจากที่เพิ่งมาถึงพนมเปญประมาณสักสี่ทุ่มนะ มาถึงที่พักประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆ ก็ด้วยความเหนื่อยล้าแล้วก็ไม่ได้กินข้าวกินอะไรเลยก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็กลับมานอนนะ ประมาณเที่ยงคืนก็หลับไป ตื่นออก อ่า ตื่นอีกทีก็ประมาณตีสามนะครับ เพราะว่ามีเสียง เสียง อ่า ไขกุญแจเข้ามานะครับ เสียงประตูเปิดแอ๊กก็มา มันก็ตื่นทันทีนะ ผมเป็นคนตื่นง่ายนะปกติแล้ว แล้วก็ลืมตาขึ้นมาดูนิดหนึ่งว่าใครมานะ มาตอนดึกๆ เพราะว่าห้องผมเนี่ยพักด้วยกันสี่คนนะครับตอนนี้ เป็นห้อง อ่า สี่เตียงนะครับ พักสี่คนแล้วก็เป็นผู้ชายล้วนนะครับ เตียงล่างผมนี่เป็นหนุ่มแอฟริ แอฟริกันนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นฝรั่งอีกสองคนนะครับ แล้วผมเป็นเอเชียคนเดียว ก็เสียงประตูเปิดเข้ามาแล้วก็มีคนเข้าห้องน้ำ ผมก็แง้มตาดูนิดนึงนะครับ ก็เห็นผู้ชายยืนอยู่หน้าห้องน้ำ เหมือนว่ากำลังรออะไรสักอย่างนึง ก็เอาเล่นโทรศัพท์ไปแล้วก็ยืน ยืนอยู่หน้าห้องน้ำให้ผู้หญิงเข้าห้องน้ำนะครับ แต่ผมไม่รู้หรอกนะว่าเขาพาผู้หญิงมานะครับ แล้วก็ยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งมาตอนตีสามนะ ผมเจอคนเดียวก็คือหนุ่มแอฟริกันที่อยู่ใต้เตียงผมนะแต่ตอนนี้ผมอยู่เตียงข้างบนนะครับ อีกสองคนผมผมไม่เคยเจอ แล้วก็หลังจากที่ผู้หญิงเนี่ยเข้าไปชำระล้างอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็ออกมานะครับ แล้วก็มาขึ้นบันได ขึ้นขึ้นเตียงชั้นบนนะครับ ผู้หญิงขึ้นมาก่อนนะครับ ผมก็แง้มตาเอ้า มีผู้หญิงขึ้นมา เป็นสาวผมบลอนด์นะครับ รูปร่างหน้าตาก็โอเคนะครับ เพราะว่ามันแบบมันสลัวสลัวนะครับ ไม่ มันไม่ถึงกับมืด แล้วก็ไม่ไม่สว่าง มันออกแนวสลัวนะครับ แล้วสักพักผู้ชายเขาตามมา เขาก็ขึ้นไปชั้นบนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมไม่ดูนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นปลายเตียงผมนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นปลายเตียงนะครับ แล้วก็เตียงที่เกิดเหตุก็อยู่ตรงข้ามผมนะฮะ เพราะว่ามันมีสี่เตียงนะครับ อันนี้เตียงล่างผมนะครับ แล้วก็อันนี้ฝั่ง ฝั่งที่สยิวกันเมื่อคืนนะแล้วก็มีเตียงล่างนะครับ มีหนุ่มฝรั่งเตียงล่างนะครับ ตอนนี้วันนี้ออกไปแล้วนะครับ เตียงนี้ยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามคนนะครับ แล้วก็ว่างอยู่เตียงล่าง แล้วก็ หลังจากที่เขาขึ้นมาพร้อมกันได้แป๊บเดียวก็ ก็เสียงมันก็มานะ เสียงมันมา เสียงจูบเสียงเล้าโลมอะไรต่างๆ มันก็มาเสียงพูด เสียงโอ้ my god เสียงโอ้เบฟ อะไรต่างๆนานา จุบจับจุบจับ นุบหนับนุบหนับ แล้วก็ตอนนั้นผมก็ยังนอน นอนปกตินอนมันนอนไม่หลับแล้วตอนนั้น เพราะว่าเสียงมันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ทีนี้ก็กลายเป็นว่ามันเป็นเสียงเตียงโยกแล้วนะครับ ออดแอดออดแอดออดแอด มันเริ่มมีการซอยเกิดขึ้นนะครับ พอเริ่มมีการซอยเกิดขึ้นทีเนี้ย โอ้โห มัน มันเสียงดังนะครับ ก็ห้อง ห้องนี้เป็นห้องเล็กนะครับ มีแค่สี่เตียง มันก็ มันชัดเจนทุกอย่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่ะ เตียงผมกับเตียงเขาเนี่ยมัน มันชนกันอยู่นะครับ แล้วก็ เตียงอ่ะมันไม่ มันไม่ชิดกับผนังนะครับ เพราะว่ามันมีเสาตรงนี้อยู่นะครับ เลยมีช่องว่างตรงนี้นะครับ มีช่องว่าง พอมีช่องว่างมันก็มีรูตรงนี้นะครับ มันมีรูตรงนี้ สามารถมองเตียงนู้นได้นะฮะ แง้มมานิดเดียวก็เห็นแล้วนะครับ แล้วก็เสียงมันมันก็มาถึงผมชัดเจนนะครับ ผมก็ กลัวว่า จะเล่าได้ไม่ละเอียด ผมก็เลยตัดสินใจ ทำเพื่อเพื่อนๆนะครับ ก็เลย ลองไป ดูตรง ตรงรูตรงนั้นนะ ปรากฏว่ามันเห็นชัดเจนมากนะ แบบ ผู้ชายกำลังค่อมอยู่นะครับ แล้วก็ อย่างนี้นะกำลังค่อมอยู่ ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ เขาก็ กำลังปฏิบัติกิจกรรมอยู่นะ แล้วก็ มันเห็นแบบสลัวสลัวนะครับ มันไม่ได้ถึงกับชัดมาก แต่ก็เห็นเป็นรูปร่างคน แล้วก็ขาผู้หญิงกำลังชี้อยู่นะ ทั้งสองขานะครับ ผู้ชายค่อมอยู่ข้างบน แล้วก็ ก็ซอยไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ผู้หญิงก็หยิบโทรศัพท์มา แล้วก็กดเหมือนดูเวลาหรือว่าเช็คอะไรในโทรศัพท์แล้วแสงมันก็วาร์ปขึ้นมา ทีนี้ผมเห็นทั้งหมดชัดเจนแจ๋วแหววเลยนะฮะ เห็นชัดแบบ เต็มสองตา อันนี้ผมทำเพื่อเพื่อนๆนะครับ เพื่อว่าให้ผมเนี่ยสามารถเล่าได้อย่าง ถึงแก่นนะครับ ถึงรสชาติหน่อย เพราะว่าครั้งก่อน ครั้งก่อนเนี่ยผมไม่ได้เห็นภาพแบบชัดเจนนะครับว่า ผมอยู่ใต้ ผมนอนเตียงข้าง ข้างใต้เป็นส่วนใหญ่ที่ผมเจอเหตุการณ์นี้นะฮะ แล้วก็เหตุการณ์จะอยู่ชั้นบน รอบนี้ผมอยู่ชั้นบน แล้วก็เหตุการณ์ก็อยู่ชั้นบนแบบติดกัน และพอดีเนี่ย มันมีเสา มันทำ มันทำให้วางเตียงต้อง ออกมานิดนึงนะครับ มันติดเสานะ มันติดเสา ก็ทำให้มีช่องว่างตรงนี้ ทำให้เห็นภาพเหตุการณ์ได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ผู้ชายทำกิจกรรมได้พักหนึ่งนะครับ ผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างแบบ เรียกว่า ฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีนะครับ อ่า เธอจะร้องครวญครางตลอดนะครับ โอ้เบฟ โอ้ my god โอ้ big hump <laughs> อันนี้ผมเติมไปเองนะ แต่เขา เขาอุทานประมาณว่ามัน big อะครับ มันใหญ่ครับ โอ้ big hump ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้น ผู้หญิงก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ ให้ผู้ชายนอนข้างล่าง ผู้หญิงก็ค่อม แล้วก็ ทำการบดนะครับ ทั้งบดทั้งโยกแบบสะเทือนมากนะครับ ออดแอด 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 แบบผู้หญิงเนี่ย รุนแรงกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะครับ ผู้ชายเขายังแบบกลัวเสียงดัง เขายัง เนิบๆนะ ทำแบบเนิบๆ เขาไม่ได้ทำแบบ เร่งรีบ หรือว่าเพิ่มความถี่อะไรนะครับ แต่ผู้หญิงนี่โอ้โห หลังจากเธอขึ้นข้างบนได้แล้วเธอบดกระจายนะครับ ลุกอย่างหนักนะครับ แล้วก็ลุก ลุกผู้ชายอย่างหนัก ก็เริ่มอยาก สัก ตีสามกว่าๆนะครับ มาเสร็จประมาณตีสี่ ประมาณนั้นนะ ร่วมๆชั่วโมงอะครับ ร่วมๆชั่วโมงกว่าจะ เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า จัดกันหนักมาก เหมือนแบบว่า มันเพิ่งเจอกันนะฮะแต่ละคนที่มาที่โรงแรมเนี่ย เป็น one night stand นะครับ เพราะว่า ไปเจอกันตรงบาร์เบียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ กินดื่มเมาด้วยกัน แล้วก็ ผู้ชายก็พาผู้หญิงมาที่ห้องนะครับ ก็ หลังจากที่ผมไม่ได้มา กัมพูชาหลายเดือนนะครับ ไปเที่ยวลาวอยู่ มาถึงพนมเปญ ผมมาพักที่เดิมนะครับ เพราะว่าที่นี่ผมเคยชินแล้วก็ รู้สึกว่ามันค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ สะดวกสบาย ไม่วุ่นวายอะไรเท่าไหร่นะครับ มันมันมีแต่ความสนุกครับที่นี่ครับ มีแต่ความบันเทิง แล้วก็ หลังจากที่ทำกิจกรรม เสร็จเนี่ย ผมก็ ถอนออกมานอนนะครับ <laughs> หลังจากที่ดูจน หนังจบแล้วนะครับ ผู้ชายก็ลงผู้หญิงอ่าผู้หญิงลงก่อนนะครับ แล้วผู้ชายก็ลงตามมา แล้วก็ เขาเดินออกไปส่งครับ ผมไม่แน่ใจผู้หญิงเขาอยู่ห้องไหนนะครับ แล้วก็ ตอนเช้ามาเนี่ยผมก็ เข้าห้องน้ำแล้วก็ เตรียมตัวที่จะไป ถ่ายคลิปต่อนะครับ ก็ผู้ชายก็ลงมานะครับ ก็ได้เห็นหน้า ผู้ชาย ผู้ชายก็เหมือนเป็นฝรั่ง ยุโรปตะวันออกอะไรประมาณนี้นะครับ ตัว ผิวมันจะคล้ำๆหน่อยนะครับ แล้วก็ผมดำนะครับ แต่ผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิง ยุโรปแบบจ๋าๆเลยก็คือเป็นผู้หญิงผมบลอนด์ผิวขาวจั๊วะเลยนะฮะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาน่ารักเลย มันมากครับเมื่อคืนมันมากผมไม่เคยเจอแบบจริงแบบจ๋าๆจังๆเลยครับ ปกติก็ไม่เคยได้เห็นแบบนี้นะฮะ เห็นแต่ในหนังนะครับ เห็นแต่ในคลิปนะฮะ แต่เมื่อคืนนี้โห อยากบันทึกคลิปเหลือเกินนะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันเกิดแสงสว่างครับ อันนี้เราอยู่ในมุมมืดแล้วก็ดูแบบเงียบๆไปนะครับ เพื่อให้มันเห็นแบบชัดเจนว่าเขาทำอะไรกันบ้าง จะได้มาพูดให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะ สุดจริงครับเมื่อคืนสุดๆมากๆเลย คืนนี้เขายังอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาซ้ำหรือเปล่านะครับ ถ้ามาซ้ำเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกที โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ